3 2 1
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉันอังคณา เนตรวิเศษ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งในเวลา 9 นาฬิกา ออกอากาศที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้นำเสนอละครสั้นเรื่อง รักไม่มีเงื่อนไข เชิญรับฟัง รักไม่มีเงื่อนไขดำเนินเรื่องเป็นการดำเนินเรื่องโดยตัวละครเอกที่เล่นเป็นลูก ซึ่งเมื่อเขาได้เติบโตและได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้น ทำให้ได้เจอคนมากมาย แต่โชคร้ายที่เขาได้ไปพบกับเพื่อนนิสัยไม่ดี ชักจูงไปทำแต่สิ่งที่ผิด ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด แต่ด้วยความเป็นแม่แล้ว แม่จึงสามารถให้อภัยในสิ่งที่ลูกได้กระทำผิดพลาดในทุกอย่าง ซึ่งละครเรื่องนี้ได้ใช้แนวคิดที่เขียนว่าความรักในครอบครัวก็เหมือนสายใยที่ตัดไม่ขาด
แม่ครับ วันนี้ผมมีความสุขจังเลย
ถ้าลูกมีความสุขแม่ก็ดีใจ แต่สัญญาอะไรกับแม่สักอย่างจะได้ไหมปราบ
ได้ครับแม่ แม่จะให้สัญญาอะไรเหรอ
สัญญาว่าจะรักแม่และเป็นเด็กนี้และเป็นเด็กดีแบบนี้ไปตลอด
ผมสัญญา ผมจะเป็นเด็กดีของแม่ครับ
เอาทุกคน มาแล้วก็กินเค้กวันเกิดสุขสันต์วันเกิดครบรอบ9 ขวบนะปราบ
ขอบคุณครับพ่อ ผมรักพ่อที่สุดเลย
5 ปีต่อมา
นี่ วันนี้โรงเรียนเขาส่งผลการเรียนมานะ เรียนยังไงถึงได้สอบตกทุกวิชา
ก็มันมีแต่วิชายากๆอะแม่ ผมก็ตั้งใจเรียนแล้ว
ขอให้มันตั้งใจอย่างที่พูดก็แล้วกัน
เออน่าบ่นอยู่ได้
เฮ้ยวิชาต่อไปอาจารย์คนนี้ไม่ค่อยชอบเช็คชื่อว่ะข้าว่าพวกเราโดดไปกินเหล้าหลังโรงเรียนกันดีกว่าไปไหมปราบ
เออว่ะ ความคิดดี ไปไป บาสเอ็งปลุกไอ้แจ็คก่อนดิ ดูน้ำลายมันไหลเต็มโต๊ะแล้ว
ไอ้แจ็คตื่นวิชาต่อไปข้ากับไอ้ปราบว่าจะโดดเรียนกันเว้ยไปดิ้งที่หลังโรงเรียนเองจะไปไหม
มีเหรอเจ้าผ้าวิชาต่อไปข้ายังไม่ค่อยถูกกับอาจารย์เลย
อ่าชนแก้วแล้วมีความสุข
เออ อยู่กับพวกเอ็งแล้วมีความสุขว่ะ ไม่เหมือนอยู่บ้าน แม่ข้าชอบบ่นเรื่องเรียนตลอดเลย ข้าละเบื่อจริง
ใช่ข้าก็เหมือนกัน
เออพรุ่งนี้เองสองคนว่างไหมข้าว่าจะชวนมาทำอะไรสนุกๆกันหน่อย
ๆโอ้ยเพื่อน ว่างเสมอ ขอให้บอก ยิ่งไม่ค่อยอยากกลับบ้านเร็วๆด้วย
ดีเลยงั้นพรุ่งนี้ข้าจะไปล้างแค้นเด็กโรงเรียนแถวฝั่งธนหน่อย วันก่อนมันดักตีหัวข้าเล่นเอาเย็บไปหลายเข็มอยู่ พวกเอ็งไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยนะ
ได้ดิเรื่องพวกใช้กำลังถนัดนักงานนี้ต้องสนุกแน่ๆไอ้ปลาเอ็งจะไปด้วยไหม
เออเออจะดีเหรอวะเจ็บตัวไม่เท่าไหร่หรอกกลัวตำรวจจับอะดิ
เอาน่าลูกผู้ชายระดับนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วไม่เป็นไรหรอก
งั้นก็ได้พรุ่งนี้สัก5 โมงแล้วกันเดี๋ยวต้องไปส่งเต้ยก่อน พักนี้มีเด็กผู้ชายห้องห้ามาตอแย
โอเคได้ได้งั้นเจอกันแถวป้ายรถเมล์นั่งเรียนนะอย่าสายนะเว้ยเดี๋ยวเหยื่อกลับหมดก่อน
เออเออไม่สาย งั้นวันนี้ข้ากลับก่อนนะกินเหล้าเพลินเลยนี่มันก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปโดนแม่ว่าอีกแน่เลยวะ
โชคดีโชคดีแล้วพรุ่งนี้เจอกันเว้ย
กลับมาซะดึกเลยนะ วันนี้ไปไหนมา
ก็ไปเรียนมาไงแม่ถามแปลกๆวันนี้อาจารย์ที่เคยเล่าว่าโหดๆแกสั่งงานเต็มเลยก็เลยทำการบ้านอยู่บ้านเพื่อน
แน่ใจเหรอ วันนี้อาจารย์สายสมรเขาโทรมาฟ้องอยู่เลยว่าแกโดดเรียนวิชาเขาตั้ง5 ครั้งแล้ว แล้วจะโดนตัดสิทธิ์สอบอยู่แล้วเนี่ย แกรู้บ้างไหม
ถ้าไหนๆก็รู้แล้วงั้นไม่นอนแล้ว พรุ่งนี้ต้องเรียนอีกเยอะแยะเลย
แกจำได้ไหมที่แกเคยสัญญากับฉันว่าจะเป็นเด็กดี ทำไมเดี๋ยวนี้ทำตัวเหลวไหลขนาดเนี้ย แกเคยคิดบ้างไหมว่าสิ่งที่แกทำนั้นอ่ะมันทำให้ฉันเสียใจแค่ไหน กลับบ้านดึกดื่นทุกวันแถมการเรียนก็แย่ลงเรื่อย
อุ้ย เป็นพ่อแม่นั่นแหละตั้งแต่พ่อตายแม่ก็ไม่เคยสนใจปราบเลยเอาแต่ทำงานทั้งวันขออะไรก็ไม่เคยให้ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็สมควรแล้วไง
ๆแล้วไม่ใช่เพราะพ่อแกตายเหรอที่ฉันต้องรับดูแลภาระทุกอย่างในบ้านนี้เองทั้งหมดอ่ะเงินก็ต้องประหยัดพวกของฟุ่มเฟือยอ่ะฉันซื้อให้แกไม่ได้หรอกลำพังแค่ค่าบ้านทุกเดือนอ่ะก็แทบจะไม่มีตังค์เหลืออยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดหรอกจะเก็บไว้ใช้คนเดียวก็บอกเถอะ
ทำไมแกทำตัวแย่ๆแบบนี้ฮะ ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ ถ้าเกิดแกคิดว่าที่ไหนดีกว่าบ้านเนี้ยแกก็ไปเลย
ก็ได้แม่พูดเองนะ
แจ็คเมื่อไหร่ไอ้ป่ามันจะมาวะ
นั่นไงนั่นไงมันลงจากรถเมล์แล้ว
โทษทีโทษทีรถมันติดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารีบไปดักตีเด็กโรงเรียนเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเอา
เออบาส วันนี้ข้าขอไปนอนบ้านเองหน่อยนะมีปัญหาแม่นิดหน่อย
โอเคได้อยู่แล้วเพื่อนทะเลาะกับแม่มาอีกสิ
วันรุ่งขึ้น
เฮ้ยเมื่อวานสะใจว่ะเด็กโรงเรียนนั้นคงไม่กล้ามาหือกับเด็กโรงเรียนเราอีกแล้วอะเอ็งว่าไหม
ใช่ข้าเองก็จัดให้พวกมันไปสลายดอกเลยว่ะ
สนุกดีว่ะ ข้าชอบคราวหน้ามีอีกบอกนะ
ขอบใจมากเพื่อน ถ้างานนี้ไม่ได้พวกเอ็งนะข้าคงไม่ได้ชำระแค้นแน่
ช่วยด้วย
เฮ้ยแจ็คโดนแทงไอ้บ้านมาช่วยมันหน่อย
ๆเฮ้ยพวกมันมาเยอะขนาดเนี้ยอยู่ไม่ได้แล้วว่ะปราบเขาว่าเราหนีดีกว่า
บ้านมาเองทำอย่างนี้วะไหนว่าเพื่อนกันไม่ทิ้งกันข้าอยู่ช่วยแจ็ค โอ้ยพอแล้วผมขอโทษ จะไม่ทำอีกแล้วให้ทำอะไรก็ยอม
ปาบปาบ ฟื้นแล้วเหรอลูก เป็นอะไรมั่งไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แม่ผิดเองแม่ขอโทษนะลูก ที่พูดไม่ดีกับลูกวันนั้น
ผมขอโทษนะแม่ ที่ผ่านมาผมก็ทำตัวแย่ๆทำให้แม่เสียใจมาตลอด
ไม่เป็นไรลูกเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ได้ ขอให้ลูกแม่แข็งแรงเป็นปกติเหมือนเดิมแม่ก็ดีใจมากแล้ว
ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ผมจะปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ จะไม่ให้แม่ต้องเสียใจอีกแล้วครับผมสัญญา
ไม่ต้องสัญญาอะไรหรอกปราบแค่ลูกคิดได้แม่ก็ดีใจแล้ว พักผ่อนเถอะลูก จะได้หายไวๆ
หลังจากที่ปราบออกจากโรงพยาบาลและได้พักรักษาตัวจนหายดีแล้ว ปราบจึงได้ตัดสินใจกลับไปเล่าเรียนศึกษาจนจบปีการศึกษานั้น หลังจากนั้นปราบจึงได้ตัดสินใจบวชพระเพื่อเป็นการชดเชยสิ่งที่ตนได้กระทำผิดและผิดพลาดไปในอดีต และเพื่อทดแทนบุญคุณที่พ่อและแม่เลี้ยงดูมา
นายคณากร ตีสอน รับบทเป็นบาส นางสาวชมพูนุช อัสสัมชัญ รับบทเป็นแม่ นายธนศักดิ์ มงคลสิทธิพัฒน์ รับบทเป็นปราบ นางสาวยานีโออิดหนึ่ง ควบคุมเสียง นางสาวกัญญณัฐ สุวรรณชัย เขียนบท อังคณา นางสาวอังคณา เนตรวิเศษ รับบทเป็นผู้ประกาศ